อื่นครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาลงพื้นที่ไปที่ตะพานหินจังหวัดพิจิตรกันก่อนครับเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่บอกว่าอ้าวพรกฉุกเฉินยังบังคับใช้อยู่นะเคอร์ฟิวมีอยู่นะแต่ไปรวมตัวกันไปเล่นพนันเอาอีกแล้วละครับท่านผู้ชมเจ้าหน้าที่ต้องลงไปจับนี่ฮะสภาพตอนโดนจับกันนั่นเนี่ยครับวงที่เขาเล่นกันขอค้นหน่อยมีของมีค่ามีอะไรเกี่ยวกับการพนันกันไหมเพราะนี่หลักฐานบนโต๊ะมันก็ยังพอมีนะครับเป็นฝ่ายปกครองตะพานหินครับที่พิจิตรนำกำลังไปปิดล้อมบ้านหลังหนึ่งในตำบลคลองคูนหลังจากมีชาวบ้านร้องเรียนเข้ามาบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยลักลอบเปิดเป็นบ่อนพนันแล้วนะประเภทไพ่ผ่องไทยหรือว่าไพ่ตองส่งเสียงดังก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านเอาพอคนได้เงินคนถูกก็เฮกันไปคนเสียกันจ่อยนะครับบ่นพึมพำเนี่ยฮะขณะที่เจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าจับบรรดานักพนันต่างวิ่งหลบหนีกันไปคนละทิศคนละทางแล้วครับแตกกระเจิงสามารถตามกลับมาได้สิบสองคนนะครับยึดอุปกรณ์ในการเล่นพนันหลายรายการก็มีทั้งไพ่มีทั้งไม้เขี่ยแต้มโดยมีนายบรรเลงขำแก้วรับเป็นเจ้าของบ้านนะครับนี่ที่กลายสภาพมาเป็นบ่อนนะฮะตำรวจคุมตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนโรงพักวังว่าแจ้งข้อหาแล้วครับไม่รอดจัดให้มีการเล่นการพนันโดยไม่รับอนุญาตร่วมกันลักลอบเล่นการพนันแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดเกี่ยวกับพรกฉุกเฉินที่ห้ามรวมตัวชุมนุมนะครับมั่วสุมหรือว่ากระทำการใดๆอันเป็นการให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อโรคของโควิด สิบเก้า ได้แม้ว่าคุณจะรู้ว่าคุณไม่เป็นคงเป็นไข้แต่มารวมกันแบบนี้ช่วงนี้ยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่ต้องเว้นระยะห่างกันอยู่นะฮะนี่สุดท้ายพนันก็ผิดรวมตัวกันก็ไม่ได้นะฮะโดนกันไปแบบนี้โอ้โหเงิน
ค่ะ ใช่
อืม
มีทุกวันนะ
เป็น เงินเยอะมาก
เออเป็นฟ่อนเลยนะแบงค์ยี่สิบเป็นฟ่อนเลยนะ
ใช่
ครับ
อืม
เออ อันนี้การพนันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ